พรยามเช้า
ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน มัทธิวบทที่ 7 ข้อ 24 ถึง 27 หัวข้อ เราเป็นสาวกแบบไหน
เพราะฉะนั้นทุกคนที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและประพฤติตาม ก็เปรียบเสมือนผู้ที่มีสติปัญญา สร้างบ้านของตนไว้บนศิลา แล้วฝนก็ตก และน้ำก็ไหลเชี่ยว ลมก็พัดปะทะบ้านนั้น แต่บ้านไม่ได้พังลง เพราะว่ารากตั้งอยู่บนศิลา แต่ทุกคนที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและไม่ประพฤติตาม ก็เปรียบเสมือนคนที่โง่เขลา สร้างบ้านของตนไว้บนทราย แล้วฝนก็ตก และน้ำก็ไหลเชี่ยว ลมก็พัดปะทะบ้านนั้น บ้านนั้นก็พังทลายลง และการพังทลายนั้นก็ยิ่งใหญ่
สวัสดีค่ะพี่น้องคะกลับมาเจอกันในรายการพรยามเช้านะคะรายการที่เราทุกคนจะร่วมรับพระพรผ่านพระคำของพระเจ้านะคะในเช้านี้ยังอยู่ในพระธรรมมัทธิวนะคะบทที่7ข้อที่24ถึง27นะคะในหัวข้อที่บอกว่าเราเป็นสาวกแบบไหนนะคะเราเป็นสาวกแบบไหน พระคัมภีร์ในตอนนี้นะคะได้พูดถึงความแตกต่างระหว่างคนที่ฟังพระวจนะของพระเจ้าและคนที่ไม่ฟังนะคะซึ่งคำอุปมาในตอนนี้นะคะชี้ให้เราเห็นถึงความแตกต่างระหว่างคนที่ได้ฟังถ้อยคำขององค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วปฏิบัติตามนะคะกับคนที่ได้ยินได้ฟังเหมือนกันแต่ไม่ปฏิบัติตามนั่นเองนะคะ คนมีปัญญาพระคัมภีร์บอกว่าเขาสร้างบ้านของเขาไว้ที่ไหนคะไว้บนศิลาใช่ไหมคะหมายถึงคนที่ฟังคำสอนของพระเยซูคริสต์แล้วเขาปฏิบัติตามนั่นเอง ส่วนคนโง่นะคะเขาสร้างเรือนของเขาไว้บนทรายคนโง่นะคะสร้างเรือนของเขาไว้บนทรายหมายถึงว่าคนที่ฟังคำสอนถ้อยคำขององค์พระเยซูคริสต์แล้วไม่ปฏิบัติตามนั่นเองเราจะเห็นได้ว่าทั้งคนที่มีปัญญาที่สร้างเรือนของเขาไว้บนศิลากับคนโง่ที่สร้างเรือนของเขาไว้บนทรายนะคะพี่น้อง ต่างต้องเจอกับมรสุมในชีวิตเหมือนกันต่างต้องเจอกับอุปสรรคปัญหาเหมือนกันแต่เมื่อชีวิตของเขาได้มอบไว้ให้กับองค์พระเยซูคริสต์ในการดำเนินชีวิตของเขาตามคำสอนขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านั้นเมื่อเขาเจอกับปัญหาการทดลองใจต่างๆในชีวิต องค์พระเยซูคริสต์พระองค์จะช่วยให้กับเรามั่นคงอยู่ได้ท่ามกลางปัญหานะคะไม่สามารถที่จะทำลายพวกเขาได้เมื่อเขายึดมั่นองค์พระเยซูคริสต์คำสอนของพระองค์ไว้อย่างมั่นคงนะคะในการดำเนินชีวิตของเราพี่น้องคะเมื่อเราเจอกับอุปสรรคปัญหาเจอกับพายุที่ถาโถมประดังเข้ามาวันนี้พี่น้องยึดอะไรเป็นหลักคะ พี่น้องใช้ ศิลาขององค์พระเยซูคริสต์หรือเปล่าคะในการที่เราจะสามารถมีพื้นฐานความเชื่อที่เข้มแข็งได้นั้นเราต้องสร้างด้วยกำลังของเราเราต้องพึ่งพาพระเจ้าเราต้องมีวินัยฝ่ายจิตวิญญาณในการที่เราจะลงลึกทุบตีร่างกายของตัวเองในการที่เราจะเฝ้าเดี่ยวอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานเข้าร่วมกิจกรรมของคริสตจักรฝ่ายวิญญาณเสริมสร้างพี่น้องในอวัยวะเดียวกันสิ่งเหล่านี้เราต้องทุบตีร่างกายของเราเพื่อให้เราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันมีจิตวิญญาณที่เติบโตขึ้นเมื่อเราเจอกับพายุที่เข้ามา คำสอนหรือสิ่งที่เราสร้างไว้ฝ่ายจิตวิญญาณมันจะสามารถ แสดงออกมาเมื่อเราเจอกับปัญหาในเวลานั้นนะคะพี่น้องวันนี้เราต้องยอมจ่ายราคากับองค์พระเยซูคริสต์ในการที่เราจะฝึกวินัยฝ่ายจิตวิญญาณเพราะผลที่ได้คือเป็นศิลาที่มั่นคงนะคะพี่น้องผลอย่างคุ้มค่าเมื่อเราเจอกับอุปสรรคปัญหาเราอ่านเราฟังเราทำตามถ้อยคำของพระเจ้า ดังนั้นพี่น้องคะนี่คือการเป็นสาวกที่การคือที่ นั่นคือการเป็นสาวกที่เราจะต้องจ่ายราคากับองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั่นเอง วันนี้เราเป็นสาวกแบบไหนคะแค่ฟังแต่ไม่ทำตามหรือฟังและทำตามเมื่อเกิดปัญหาอุปสรรคเรายังคงมั่นคงใน จุดยืนที่เรายังคงเดินติดตามพระเจ้าได้นะคะ ให้เราขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีนะคะและขอพระเจ้าชูใจพี่น้องในเช้าวันใหม่นะคะให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าพระบิดาโมทนาขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระเจ้าที่เป็นสิทธิปัญญาให้กับเราทั้งหลายและย้ำเตือนจิตใจของเราทั้งหลายอีกครั้งหนึ่งในการเดินติดตามพระเจ้าในการที่เราทั้งหลายจะให้ความสำคัญ ในการที่เราทั้งหลายจะอุทิศตัวจ่ายราคาเพื่อสร้าง รากฐานความเชื่อที่มั่นคงไว้บนศิลาเมื่อเราเจอกับอุปสรรคปัญหาเราจะสามารถยืนหยัดได้อย่างมั่นคงไม่มีปัญหาใดอุปสรรคใดที่จะทำลายจุดยืนความเชื่อที่เรามีต่อพระเจ้าได้เพราะเราเชื่อและมั่นคงในพระองค์พระเจ้าขอหนุนนำและเสริมกำลังเราทั้งหลายจะเป็นคนที่ฟังแล้วทำตามได้ยินแล้วทำตามคำสอนของพระองค์อยู่เสมอมีหัวใจที่เชื่อฟังไม่มีหัวใจที่ดื้อด้านค่ะแต่พระเจ้าขอการทรงนำที่มาจากพระองค์และขอพระเจ้าชูใจและเสริมกำลังพี่น้องคำหลายในเช้าวันใหม่ให้รับกำลังที่มาจากพระองค์จึงขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องในเช้าวันใหม่นะคะ